我爱你ครับ
แลกไลน์ดีกว่าค่ะจะได้คุยกันยาวๆมาบอกรักท่องๆแบบนี้เป็นสีตั้งตัวไม่ทัน
รักเอียงครับ
นี่ไงคะพี่ยามกำลังบอกรักคุณสีค่ะบอกไอ้นี่แปลว่าฉันรักคุณไงคะ
ใครบอกรักครับ
เอ้าก็พี่ยามมาบอกรักเป็นสีไงบอกไอ้นี่ฉันรักเธอ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
คุณครูวันนี้เป็นคนจีนเลยนะคะเนี่ยอาหมวยเลยอ่ะ
หมวยอยู่แล้ว
วันนี้เอาน้ำอะไรดีคะอาหมวย
น้ำเขียวน้ำเขียวค่ะอาน้ำเขียว
โอเค เหมือนมากจึง
ก็ผู้ปกครองเขาโหวตว่าใส่ชุดอะไรเป็นแฟนซีก็เลยแบบเป็นสาวจีนสาวจีนจีนทั้งโรงเรียนเลยวันนี้
แสดงว่าพูดภาษาจีนได้
ไม่หนีหรอกนี่ห่าวนี่ห่าวมา
อยู่ด้วยกันก่อน
น้ำเขียวน้ำเขียวน้ำเขียว
น้ำเขียวเนาะเหมือนเดิมเลยนะอาจารย์
เหมือนไหม
โอ้โหเหมือนมากอย่างกับแพะกับแกะ น้ำเขียวของอาหมวย
จริงไม่ได้หรอไม่มีหรอก
เอาหลอดหมดอะอาจารย์อุ้ยกระดกได้ไหมคะซกเหมือนนั่งชาเลย
เอาไปเลยทั้งนั้น
โอเคค่ะ
น่าจะมีผู้ชายมาแบบบอกรักหน่อยเนาะ
อุ้ย
วันนี้อาจจะเจอเนื้อคู่เป็นแบบหนุ่มจีน
แล้วก็มีซากุระหิมะลงมาอะไรอย่างเงี้ย
我爱你ครับ
เมื่อกี้ว่าอะไรคะไม่ได้ยิน
我爱你ครับ
ยังไม่ทันเข้างานเลย พี่ยามฉันเขินนะคะ
เขินทำไมล่ะครับ我爱你ครับ
เขินตรงนี้แหละค่ะพี่ยามอย่ามาบอกรักแบบนี้สิฉันอายเด็กนะ
จะไปอายทำไมล่ะครับ我爱你ครับ
ฉันเขินพี่ยามฉันเขิน
ไม่ต้องเขินแล้วครับผมแค่อยากจะบอกว่า我爱你ครับ
แลกไลน์ดีกว่าค่ะจะได้คุยกันยาวๆมาบอกรักท่องๆแบบนี้เป็นสีตั้งตัวไม่ทัน
รักเอียงครับ
นี่ไงคะพี่ยามกำลังบอกรักคุณสีค่ะบอกไอ้นี่แปลว่าฉันรักคุณไงคะ
ใครบอกรักครับ
เอ้าก็พี่ยามมาบอกรักเป็นสีไงบอกไอ้นี่ฉันรักเธอ
โมเมนครับไม่ได้บอกรักครับผม
เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไร
我爱你ครับ
บอกไอ้นี่ภาษาจีนคือฉันรักเธอพี่ยามบอกรักฉันค่ะ
ผมไม่ได้พูดภาษาจีนบอกนี่
พูดว่าอะไรคะ
我爱你ครับ
นี่ไงอายฉันอาย
ไอ้ทำบ้าทำบอเลยครับ
อ้าว
ไม่ได้บอกรักนี่ผมจะบอกว่านี่วอไอ้นี่ครับวอไอ้นี่ครับวอของไอ้นี่
โอ้
ผมจะขอวอผมนี่ บอกรักบอกบ้าบอกบอเลย
โอ้ ก็นึกว่าบอกรักบอกไอ้นี่คือนึกว่าฉันรักเธอ
ไม่ดูสารร่างตัวเองมั้งนี่อุ้ยรู้ร่างผมเป็นอะไรตัวขี้เกียจพวกนี้โอ้ยไม่ไหวหรอกไม่ได้บอกรักอุ้ยสังขยง
สังขยงสังขยงบอกสังขยา
ว่าหนึ่งเรียกว่าแหวนเจอตัวอีหยังบ่นี่ หัวฟูฟูนี่ตัวสั้นๆว่าอายบอกว่าบอกลงบอกรักอะไรก็รู้นี่ตัวเหี้ยอะไรบ่นี่
วอไอนีก็คือ
วอไอนี่คือวอไออยู่ที่ขานี่ เสียวขึ้น บุ้ยเนี่ยบอกรักบ่นี่นี่คนอีสานนี่ว่าจะเป็นคนจีนคนเกาหลีอะไรไม่ใช่
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า